เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์อบรมเยาวชนเขาชะเมาแดนธรรม จังหวัดระยอง ได้จัดกิจกรรมงานบุญในพิธีทอดผ้าป่า เพื่อติดตั้งระบบเครื่องเสียง และซื้อแผ่นดินในการขยายงานพระพุทธศาสนา ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่า ทุกท่านได้รวมใจกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร จากนั้นคณะท่านประธานผ้าป่าและคณะท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยในครั้งนี้มีประธานผ้าป่านะครับสองคณะด้วยกัน ประกอบด้วยประธานผ้าป่าคณะที่หนึ่ง คือทันตแพทย์ไพโรจน์ ดอกเตอร์จารุณี ตันติเวชวุฒิกุล ประธานผ้าป่าในคณะที่สองนะครับกัลยาณมิตรธงชัย กัลยาณมิตรสุภาพมุลิ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระอาทรปริยัติกิจ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพลีลา พระอารามหลวง เลขานุการเจ้าคณะเขต บางกะปิ วังทองหลาง ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ครับ โดยทุกท่านได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมรวมใจเพื่อการกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโยด้วย โดยในภาพนะครับก็จะเป็นภาพของการอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งก็เป็นการประกอบปุญญกริยาด้วยจิตที่ผ่องใสและก็ด้วยดวงใจที่เบิกบานครับ ภายในงานนะครับทุกท่านก็ได้ทำตามหลักวิชาคือการนำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างง่ายๆสบายๆ จากนั้นได้มีการประกอบพิธีมุทิตาสามเณรผู้สอบได้ปริญญาธรรมสามประโยค คือสามเณรยางเพชรอายุ สิบห้า ปีครับ โดยสามเณรเองก็เป็นลูกหลานชาวจังหวัดระยองที่ได้เข้ามาบรรพชาเป็นสามเณรจากเขาชะเมาแดนธรรม แล้วได้ส่งเรียนต่อนะครับที่วัดพระธรรมกาย เป็นสามเณรอีกหนึ่งรูปที่มีความตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเป้าหมายที่จะได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคต่อไปครับ จากนั้นมีการกล่าวสุนทรพจน์ระดับโลกนะครับโดยสามเณรธนวัฒน์มั่งมี ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้แก่ผู้มีบุญเป็นอย่างยิ่ง เสร็จจากนั้นก็เป็นการทอดผ้าป่านะครับ โดยทันตแพทย์ไพโรจน์ตันติเวชพุทธิกุลนำกล่าวคำถวาย ในภาพนะครับคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นการกล่าวคำถวายกองบุญการศึกษานะครับ ประธานนำกล่าวคือ ดอกเตอร์จารุณีตันติเวชพุทธิกุล นำกล่าวคำถวายแผ่นดิน ผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรธงชัยมุลิ นำกล่าวคำถวายเครื่องเสียงนะครับ คือกัลยาณมิตรสุภาพมุลิ จากนั้นเป็นการกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรอัญชลีวัดแย้มครับ เสร็จจากนั้นยังมีการกล่าวคำอธิษฐานจิตนะครับ ตั้งผังสำเร็จ ผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสมลักษณ์วงไทยครับ จากนั้นประธานผ้าป่าก็ได้น้อมนำผ้าป่านะครับ รวมไปถึงบริวารผ้าป่าทั้งหลายถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ โดยรวมไปถึงคณะท่านเจ้าภาพสาธุชนผู้ใจบุญก็ได้ร่วมกันถวายบริวารผ้าป่าด้วย ซึ่งทั้งนี้นะครับบริวารผ้าป่าทั้งหลายจะเป็นไปเพื่อการสถาปนาสนับสนุนการสืบสานงานพระพุทธศาสนาให้เดินหน้าอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับผู้ที่ได้ทำบุญด้วยการถวายแผ่นดินไว้ในพระพุทธศาสนา ถือได้ว่าเป็นการสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ วัดก็ถือได้ว่าเป็นพุทธศาสนสถานที่สำคัญ เป็นศูนย์รวมใจของพุทธบริษัทในการทำคุณงามความดี การสร้างวัดจึงถือได้ว่าเป็นการสร้างพุทธศาสนสถานอันเป็นพื้นฐานรองรับการพัฒนาด้านจิตใจ ปลูกฝังคุณธรรม แล้วก็รวมไปถึงคุณงามความดีทั้งหลายให้เกิดขึ้นแก่เยาวชนคนในชาติ ตลอดทั้งมีโอกาสได้ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมนะครับ ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันจะนำไปสู่ความสงบเรียบร้อย เป็นสถานที่สร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการ มีศีลธรรมประจำใจ ฟื้นฟูศีลธรรมของโลกให้กลับคืนมาสู่ดวงใจของเยาวชนคนรุ่นใหม่ เป็นการต่อยอดให้กับพระพุทธศาสนานะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปด้วย ในวันนี้ครับบุญ News ก็จะมีบทสัมภาษณ์นะครับของคณะท่านเจ้าภาพ โดยเฉพาะตั้งแต่คณะท่านประธานพระป่าที่ได้มาพร้อมใจกันประกอบปุญญกริยาในคราครั้งนี้ครับ ความปลื้มปีติใจจะเป็นอย่างไร ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันครับ
รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากนะฮะที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในการทอดผ้าป่าในครั้งนี้ ซึ่งก็ดีใจเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าชาวระยองก็มากันเยอะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาต้อนรับพระผู้ใหญ่สามรูป ที่มาร่วมงานในวันนี้ ปีที่แล้วผมก็ได้มาเป็นประธานในการทอดผ้าป่า แล้วก็ เมื่อ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปีที่แล้วมีการตอกเข็มต้นแรกที่นี่ ผมก็ได้มีโอกาสมาแล้วก็ เห็นว่า มโนปณิธานของที่นี่ที่จะสร้างสามเณร แล้วก็ชาวระยอง มาบวชในพระพุทธศาสนาเป็นกำลังให้พระพุทธศาสนามีความสำคัญอย่างยิ่ง ผมก็ขอปรารณาที่ว่าจะช่วยเขาชะเมาแดนธรรมอย่างเต็มที่ แล้วก็จะทำตลอดไปครับผม
เป็นปลื้มมากๆนะคะที่ได้มีโอกาสมาถวายผ้าป่า ถวายกองทุนการศึกษาในวันนี้ ซึ่งเป็นการประเดิมทุนนะคะ ซึ่งกองทุนการศึกษาครั้งนี้เนี่ยจะเป็นทุนที่สร้าง หน่อเนื้อของพระพุทธศาสนา สร้างสามเณรนะคะ ให้ได้เป็นพระดีที่จะต้องช่วยส่งเสริมพุทธศาสนาให้ยั่งยืนนะคะ กองทุนเนี่ยจึงมีความสำคัญที่ต้องให้พวกเราเนี่ยได้ช่วยกันนะคะ สถานที่นี้เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่ปฏิบัติธรรม เป็นสถานที่ที่เราจะพัฒนาที่เราจะฝึกเยาวชนนะคะ แล้วเราก็จะปลื้มทุกครั้งที่มา ฉันเริ่มมาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีอะไรเลย มาทุกคราวก็จะเป็นปลื้มทุกครั้ง แล้วก็จะภาวนาเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธา เพื่อสร้างกองทุนเนี้ยให้โตยิ่งขึ้น แล้วก็จะได้สร้างหน่อพระพุทธศาสนาเนี่ยให้มีมากขึ้น ให้สมกับที่ท่านหลวงพ่อตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งพัน คนค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ
ผม ชื่อธงชัยมุลิ เป็น อ่าอยู่พื้นที่เขาชะเมาได้ได้มา ร่วมสร้างซื้อที่ดิน อำเภอเขาชะเมา เพราะว่า ศูนย์เขาชะเมาแห่งนี้ก็ได้จะผลิต เมล็ดพันธุ์แห่งความดี แล้วก็เห็นแสงสว่างที่จะเกิดขึ้นใน <coughs> อำเภอเขาชะเมาของเรา ก็ พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็จะสร้าง คุณภาพชีวิตใหม่ของเยาวชน แล้วก็สันติสุขโลก จะเกิดขึ้นได้ เราต้องสร้างเมล็ดพันธุ์ใหม่ให้เกิดขึ้นให้ได้ ความสำคัญครั้งนี้ก็เราถึงไม่ลังเลใจที่จะ ร่วมสร้างบารมีหรือหรือซื้อที่ดิน เราก็ไม่มีข้อแม้ในเงื่อนไขในการสร้างบารมี วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดี เรามาทอดผ้าป่าสามัคคี เราเห็นผู้คนมากมาย ที่มาร่วมสร้างบารมี นั่นคือแรงกำลัง แรงบันดาลใจที่เราจะสร้างบารมีต่อไป ดังที่หลวงพ่อเคยให้โอวาทเราไว้ เราจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ แม้อุปสรรคนั้นจะขวางกั้นขนาดไหน เราจะทำให้สำเร็จให้ได้ครับ